หลังจากที่คลอดลูกสาวคนแรกน้องนาตาชา ออกมาลืมตาดูโลกได้ไม่นาน ก็มีเหตุผลจำเป็นที่ทำเอานักแสดงสาวนาตาลี เจียรวนนท์ ต้องจำใจห่างกับสามีฟลุค เกริกพลทันที เนื่องจากการติดเชื้อไวรัสโควิด-19 ต้องเข้ารับการรักษาในทันที ล่าสุด นาตาลีก็ได้โพสต์ข้อความผ่านอินสตาแกรมพร้อมแท็กถึงหนุ่มฟลุค เกริกพล ด้วยความคิดถึงสุดหัวใจว่า Miss you 11 ปีที่ผ่านมาไม่เคยห่างกันนานขนาดนี้เลย แถมยังเป็นการห่างแบบห่วงอีก 12 วันแล้ว คิดถึงนะคะ หายเร็วๆนะ ทางนี้จะเข้มแข็งหวังว่าจะรอดปลอดภัยไม่ติด จะได้เจอกันเร็วๆนี้ค่ะ ต่อมาฟลุค เกริกพลก็ได้เข้ามาคอมเมนต์ตอบกลับทันทีว่า พอแล้วเนาะ หวังว่าเราจะไม่ต้องห่างกันอีกแล้ว งานนี้แฟนๆต่างก็เข้ามาให้กำลังใจคุณแม่กันยกใหญ่ และเชื่อว่าอีกไม่นาน ฟลุค เกริกพล จะกลับมาแข็งแรงและอยู่พร้อมหน้าพร้อมตาครอบครัวที่เต็มไปด้วยความสุขอย่างแน่นอน